ซึ่งเจ้าที่ตำรวจเราได้ทำการจับกุมเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ โดยพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ จะมีการสร้าง เรื่องราวเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่ากลุ่มของตนเองเนี่ยได้มีการครอบครองวัตถุโบราณที่มีค่านะครับ และก็พระเครื่องพระสมเด็จนะครับ ที่ได้มาจากบรรพบุรุษนะครับ แต่สิ่งที่เขา เรื่องราวที่นำมาแสดงเนี่ยนะครับ เป็นเท็จนะครับ โดยนะครับ เป็นเท็จในเรื่องตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มีการนะฮะ นำภาพของข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ในอดีตนะครับ พระฉายาลักษณ์พระรูปของพระบรมวงศานุวงศ์ในอดีตนะครับ มาดัดแปลงแก้ไขนะครับ แล้วก็กล่าวอ้างว่าเป็นบุคคล ตามที่เขากล่าวอ้างมานะครับ ซึ่ง กองบังคับการปราบปรามนะครับ พิจารณาแล้วเห็นว่านะครับ พฤติการการกระทำอันนี้นะครับ มีการเผยแพร่ทางสื่อสาธารณะนะครับทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับหลงเชื่อนะครับ ก็เข้าไปชม วัตถุโบราณที่เขานำมาจัดแสดงนะครับ บางส่วนก็มีการเช่าบูชาพระสมเด็จที่เขานำมาแสดงนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการ แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่านะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นเท็จนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับ ที่ตกเป็นเหยื่อไปแล้วนะครับ ได้ทราบจะได้เข้ามาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนของเรานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการรวบรวมพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำความผิดนะครับ ส่วนขั้นตอนว่านะครับ เจ้าที่ตำรวจเราได้รับแจ้งจากใคร และมีขั้นตอนในการสืบสวนจับกุมอย่างไรนะครับ ผมจะขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 6 นะครับ เป็นผู้ชี้แจงให้ทุกท่านทราบ เท่าที่จะสามารถบอกได้นะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ กลับเรียนนะครับก็ขออนุญาต เสริมในส่วนของรายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเคสนี้เราได้รับการร้องเรียนมานะครับจาก บุคคลท่านหนึ่งซึ่งเป็น นะครับมีภาพของบรรพบุรุษของตัวเองนะครับ นำไปดัดแปลงแอบอ้าง นะครับแล้วก็มีการนำเสนออยู่ในศูนย์มหาสมบัตินะครับที่จังหวัดสงขลานะครับ บางส่วนได้นำขึ้นนำเสนอในช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ เมื่อเราได้รับการร้องเรียนนะครับ เราจึงได้ทำการตรวจสอบนะครับ ที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ อย่างที่ทราบไปนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราได้ทำการตรวจสอบในช่องทาง YouTube นะครับก็พบว่านะครับมีนายธรรมยุทธ์เนี่ยเป็น เจ้าของศูนย์ที่นี่จริงนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยมีการจัดแสดงรูปภาพต่างๆนะครับดังที่เราเห็นนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับโดยที่ความสำคัญของรูปภาพนะครับก็คือรูปภาพทางด้านซ้ายมือผมนะครับรูปนี้นะครับ ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นบรรพบุรุษนะครับของเขาก็คือหลวงวิจารณ์เจียรนัย นะครับและนางเง็กนะครับ อ้างว่าหลวงวิจารณ์เจียรนัยเนี่ยนะครับมีความผูกพันกับ สมเด็จพระจันโตก็คือเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ให้พระสมเด็จนะครับในส่วนของนางเง็กเนี่ยอ้างว่า สืบเชื้อสายมาจากสุสีไทเฮานะครับจึงทำให้เป็นที่มาว่าในศูนย์ดังกล่าวเนี่ยถึงมีนะครับสิ่งของไม่ว่าจะเป็นหยกเป็นเครื่องเรือนจีนหรือว่าพระสมเด็จจำนวนมากนะครับ นั่นแสดงให้เห็นถึงว่านะครับ เขาแอบอ้างเรื่องราวต่างๆนะครับ ทีนี้เราตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ กับภาพดังกล่าวเนี่ยที่เป็นประเด็นนะครับ เราจึงได้ทำการตรวจสอบเพราะว่าปรากฏในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับมีการอ้างตราหอจดหมายเหตุ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงทำการประสานกับทางกรมศิลป์นะครับหอจดหมายเหตุก็พบว่า ภาพนี้นะครับไม่ได้มีตราหอจดหมายเหตุจริงนะครับก็คือเป็นที่มาว่านายธรรมยุทธ์เนี่ยนะครับน่าเชื่อว่านะครับมีการสร้างเรื่องราวขึ้นมานะครับเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ นะครับ เพราะอะไรถึงต้องทำอย่างนั้นนะครับก็เพื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ อาจจะได้นำเสนอนะครับทั้งศูนย์มหาสมบัติเองหรือว่าทาง YouTube เองนะครับให้คนมาท่องเที่ยวนะครับ ส่วนหนึ่งได้ค่าเข้าชมนะครับให้ค่าเข้าชมนะครับอีกส่วนหนึ่งคือนะครับผู้ต้องหาอีก2ท่านเนี่ยก็คือนำเสนอ YouTube เกี่ยวกับเรื่องพระอยู่แล้วนะครับก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการที่มีคนหลงเชื่อนะครับเรื่องราวแล้วก็ทำให้พระเครื่องนะครับของนายธรรมยุทธ์ที่อยู่ในศูนย์ที่เขาอ้างว่าได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษเนี่ยมีมูลค่านะครับ พอมีมูลค่าก็สามารถที่จะไปจำหน่ายได้นะครับทางนี้เราก็มีผู้เสียหายนะครับที่หลงเชื่อนะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ย แล้วก็เช่าพระนี้จริงแล้วนะครับ ก็ รายละเอียดก็คงจะประมาณนี้นะครับในเบื้องต้น ผู้ต้องหาทั้ง3ก็ยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับครับ
ครับพี่น้องสื่อมีอะไรจะซักถามไหมครับ
รูปภาพแล้วก็ของกลางทั้งหมดนี้แปลว่าเป็นของที่ดัดแปลงขึ้นมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเบื้องต้นจากการตรวจสอบเป็นเช่นนั้นหมดครับ
เป็นการตรวจสอบของทางกรมศิลปากรหรือว่ายังไงคะ
พนักงานสอบสวนเรานะครับก็ตรวจสอบไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะมี ญาติของเจ้าของภาพนะครับที่จะยืนยันว่าภาพต่างๆเนี่ยเป็นบรรพบุรุษของเขาเองซึ่งไม่ได้ชื่อนี้นะครับ
หมายถึงภาพเป็นการเขียนขึ้นมาใหม่แล้วถูกทำให้เก่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาทำกันมานานหรือยังอะคะ
เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนตอบ
ก็นะครับในเบื้องต้นเนี่ยศูนย์เนี่ยเปิดตั้งแต่ปี558แล้วครับ ปี58ครับ แล้วก็ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็ หลายๆภาพเนี่ยก็คือเป็นภาพที่ดัดแปลงแล้วก็เราได้ไป ในทางสืบสวนและสอบสวนเนี่ยเราได้ไปสอบปากคำ ลูกหลานทายาทแล้วบางส่วนครับ
ขณะนี้มีผู้เสียหายที่เข้ามาแจ้งความบ้างหรือยังอะคะ
มีแล้วครับมีแล้วแล้วก็ วันนี้ที่เราต้องมา แถลงด้วยก็เผื่อว่าจะมีผู้เสียหายนอกจากนี้ด้วยครับ
กลุ่มลูกค้าส่วนมากจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
เบื้องต้นเป็นคนไทยครับเพราะว่า ทางหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องวงการพระเครื่องครับ
หมายถึงว่าเซียนพระก็โดนหลอกเหรอคะหรือว่าไงคะ
ไม่ใช่ครับประชาชนทั่วไปที่เช่าหาพระ
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะที่เขาขายนี่คือราคาเท่าท้องตลาดหรือว่ายังไงคะ
น้อยแค่ไหนยังไง
เป็นล้านครับ
สมเด็จวัดระฆังอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตอนนี้มีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ฮะกี่คน
ตอนนี้เบื้องต้นมี1ท่านแล้วครับ
ของนายที่เขาเป็นนายแพทย์ตรงนี้เขามีพฤติกรรมยังไงฮะถึงได้ถูกชักจูงออกมาซื้อเขาก็ไปเช่าพระองค์นั้น
ทางนายแพทย์เนี่ยนะครับ ก็ สนใจมาจาก การดู YouTube เนี่ยครับ YouTube ของผู้ต้องหาเนี่ยครับ แล้วก็ จริงๆนายแพทย์เนี่ยเดินทางไปดูศูนย์ไปดูอะไรมาแล้วทำให้เกิดความเชื่อเลยครับเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยครับ แล้วก็เช่าพระ
มันรู้ว่าถูกหลอก จากนำไปตรวจสอบยังไงฮะถึงได้
มันอยู่ในรายละเอียดของการสอบสวนครับ ยังบอกไม่ได้ครับ
ในการที่มาแถลงข่าวในวันนี้ก็คือต้องการที่จะให้ประชาชนที่ ถูกกลุ่มนี้ หลอกลวงไปหรือว่ายังให้มาแจ้งความเพิ่มเลยครับ
ใช่ครับ
มีข้อมูลจองพระไปแล้ว
ฝากยังไงบ้างนะครับตอนนี้
ครับ เรามีข้อมูลว่ามีการจองพระนะครับคือเขามีหลายรูปแบบครับหนึ่งก็คืออาจจะจำหน่ายโดยตรงหรือสองก็คือ ร่วมลงทุนอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าอาจจะลงทุน1 ล้านได้10 องค์อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
ซึ่งการพิสูจน์ของจริงหรือว่าของปลอมเนี่ยเบื้องต้นจากการที่ไปสำรวจ ในที่เกิดเหตุทั้งหมดแล้วมีของจริงของปลอมอยู่มากน้อยแค่ไหนพอจะพิสูจน์ได้เป็นของปลอมทั้งหมดเลยไหมครับหรือว่ายังไง
เดี๋ยวต้องเป็นพยานหลักฐานต้องส่งตรวจอีกทีครับ
กรณีที่อ้างว่ามีแบบพิมพ์พระสมเด็จตัวนี้เป็นของปลอมใช่ไหมฮะ
แบบพิมพ์พระสมเด็จเนี่ยนะครับเขาอ้างเราต้องเข้าใจก่อนว่าหลวงวิจารณ์เนี่ยเขาแอบอ้างเพราะฉะนั้นเขาอ้างว่าเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์ก็น่าเชื่อว่าพิมพ์เนี่ย ก็ต้องเป็นเรื่องราวที่เขาแอบอ้างตามมาจากหลวงวิจารณ์นะครับ พอเข้าใจครับ
แล้วเราตรวจสอบแล้วคือเขาไม่มีความเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทางสายเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นการอุปโลกแล้วก็อ้างตัวเองขึ้นมาแบบนั้น
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีนะครับ
แล้วแรงจูงใจว่าทำไมถึงมีการมาแอบอ้างว่าเป็น บรรพบุรุษของตัวเองอย่างเงี้ยล่ะคะ
ก็เพื่อให้เขาสามารถที่จะนำของมาจัดแสดงมีคนเชื่อถือ อย่างเงี้ยแล้วก็สมมุติว่าพระเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเขาอ้างว่าเขาเป็นลูกบรรพบุรุษของช่างแกะของพระสมเด็จพระจันทร์โตอย่างเงี้ยครับก็ทำให้มีความเชื่อถือว่าพระสมเด็จเนี่ยน่าจะเป็นของจริงแล้วก็ไปจำหน่ายได้ครับ
เบื้องต้นผู้ที่กระทำความผิดนี่มีแค่3คนหรือว่ามีมากกว่านี้ครับ
ยังพบแค่3คนครับ
ผู้ต้องหากลับปฏิเสธไงฮะไม่มีส่วนรู้เห็นหรือว่ายังไม่ให้ปากคำในชั้นพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนตอบดีกว่าครับ
ยังไม่ให้การนะครับ เบื้องต้นยังให้ปฏิเสธอยู่ ครับ
แต่ละคนใครที่ทำหน้าที่แบบไหนยังไงบ้างครับทั้ง3คนในพฤติการความผิด
คือเจ้าของเนี่ยครับคุณธรรมยุทธ์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์แล้วก็เป็นผู้ริเริ่มในเรื่องการ สร้างเรื่องราวเพื่อให้พระสมเด็จเนี่ย มีราคาตามที่ ได้แจ้งไปนะครับ ขั้นตอนมีหลายขั้นตอนนะครับอย่างภาพเนี่ยได้สร้าง ไว้เป็นบรรพบุรุษส่วนหนึ่งละส่วนที่สองก็คือเอาพระ ในส่วนหนึ่งของพระที่เขามีอยู่เนี่ยเป็นการไปตรวจสอบที่สถาบันนิวเคลียร์ด้วยเพื่อยืนยันว่าพระเนี่ย มีอายุในการในช่วงของ ท่านสมเด็จโตอยู่ด้วยเป็นเหมือนกับว่าพระเนี่ยมีการสร้างภายในอายุมันต้อง150 ปีประมาณนี้ มีการสร้างเรื่องนั้นประกอบด้วยนะครับไม่ใช่ ภาพอย่างเดียว ครับ
รายละเอียดเดี๋ยวไป
อันนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่ครับ
กรมศิลป์จะพูดอะไรบ้างไหมนะครับในเรื่องในการเข้าไปตรวจค้นตรวจยึดนะครับ ที่เมื่อวานที่เราไปเราก็มีการแจ้งเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเจ้าที่กรมศิลป์หรือว่าหอจดหมายเหตุเข้าไปร่วมด้วยนะครับซึ่งทางนั้นก็จะยืนยันเบื้องต้นได้บางส่วนนะครับซึ่งวันนี้ก็ มีตัวแทนมา เข้ามาร่วมในการแถลงข่าวนี้ด้วยนะครับท่านสื่อมีอะไรจะซักถามเบื้องต้นก็เชิญซักถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ อยู่ด้านนั้นฮะ
ผู้เสียหายวันนี้มีมาด้วยไหมคะ
ไม่มีมั้งเพราะเราไม่ได้แจ้งมา ใช่ครับ แนะนำตัวก่อนก็ได้ครับว่า
ค่ะ ดิฉันนางสาวเด่นดาวศิลปานนท์พันธรักษ์เชี่ยวชาญจากสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ได้ทำการ ไปตรวจสอบศูนย์มหาสมบัติร่วมกับ กองปราบนะคะเมื่อวานก็ได้ไปดูโบราณวัตถุศิลปวัตถุตามที่ทางศูนย์อ้าง ถ้าทางนักข่าวมีคำถามอะไรก็เรียนถามได้ค่ะ
เท่าที่เราตรวจสอบเป็นของที่จัดทำขึ้นมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ของมันต้องมีการจัดทำอยู่แล้วค่ะน้องคะค่ะ
เลียนแบบขึ้นมา
เพียงแต่ว่าของนี้เขาอ้างว่ามีอายุไปจนถึงปีพ.ศ. 2412 บ้างปีพ.ศ. 2415 บ้างจากการตรวจสอบ วัตถุนั้น น่าจะเป็นสิ่งเทียม โบราณวัตถุนะคะไม่อายุไม่ถึงตามที่มีการกล่าวอ้างไว้ค่ะ
อันนี้เรามีข้อพิจารณายังไงฮะว่าของน่าจะเป็นการจัดทำขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเอามาปลอมหรือยังไงเนี่ย
ค่ะ ในการตรวจสอบโบราณวัตถุศิลปวัตถุเราดูด้านศิลปกรรมเป็นสำคัญแล้วก็ดูสิ่งอื่นประกอบค่ะ องค์ประกอบที่เราดูร่วมกับศิลปกรรมก็อาจจะเป็นสภาพ คือสภาพของวัตถุอะค่ะความเก่าความใหม่ต่างๆนะคะศิลปกรรมที่มีมาก่อนศึกษาจากการศึกษาเปรียบเทียบนะคะ จากสิ่งที่เคยมีมานะคะแล้วก็ บางชิ้นเนี่ยยังมีจารึกอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น ความเก่าของจารึกเนี่ย ก็สามารถศึกษาเปรียบเทียบได้อีกประการหนึ่งค่ะ
ส่วนไหนที่เขาขอให้มีการรับรองจากทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ไม่มีส่วนไหนที่เขาขอให้มีการรับรองจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเลยค่ะ
เบื้องต้นตัววัสดุที่ทำพระสมเด็จเนี่ยค่ะเราพอตรวจสอบเบื้องต้นแล้วหรือยังอะคะว่าอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ยังไม่มีการตรวจสอบองค์ประกอบของวัตถุทั้งสิ้นค่ะโดยปกติเนี่ย เครื่องมือตรวจสอบของกรมศิลปากรเวลาตรวจสอบมันไม่สามารถที่จะทราบอายุได้นะคะหรือว่าทราบอายุได้ก็จะต้องไปหา อีกวิธีหนึ่งซึ่งมันจะมีค่าอายุที่เหมือนมีค่าบวกลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมีค่าบวกลบแล้วมันไม่ อย่างบวกลบ30ปีเนี่ยถ้าค่าอายุมันออกมาแล้วเนี่ยบวกลบกันแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาไปตรวจสอบของที่มันอายุแค่100ปี แค่นี้ค่ะมันตรวจสอบมันด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์มันก็จะมีปัญหา เพราะว่า วิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีค่า บวกลบ ของอายุอยู่ วัตถุที่ควรจะตรวจสอบด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ควรจะมีอายุย้อนหลังไปมากๆหลายร้อยปีหรือเป็นพันปีถึงจะเหมาะกับการใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาตรวจสอบค่ะ
ทีนี้เห็นว่ามันมีภาพหนึ่งที่มีตาประทับรับรองจากหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะฮะที่เอามาใช้ในการกล่าวอ้างอันนี้เรามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอันนี้ยังไง
ขอเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญจากหอจดหมายเหตุค่ะ
ค่ะบุษยรัตน์คู่เทียมนะคะนักจดหมายเหตุเชี่ยวชาญจากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะคะค่ะตะกี้ที่ถามเรื่องตาประทับนะคะธรรมดาเนี่ยหอจดหมายเหตุเนี่ยเราจะให้บริการภาพถ่ายอยู่แล้วนะคะเป็นหน้าที่ของเราและภาพถ่ายที่เอามาเนี่ยส่วนมากจะเป็นฟิล์มกระจกนะคะแล้วก็เรามาอัด ทีนี้การให้บริการเนี่ยต้องบอกว่าเราจะมีโลโก้นะคะเป็นลายน้ำของทางสำนักอยู่แล้วนะคะ ภาพไหนที่มีโลโก้ของเราก็คือเอามาจากหอจดหมายเหตุแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยภาพนั้นนะคะไม่ได้เป็นภาพถ่ายนะคะอาจจะเป็นภาพวาดหรือว่าทำกราฟิกอะไรเราไม่ทราบนะคะอันนี้ต้อง คณะกรรมการตรวจสอบต้องไปตรวจสอบเองนะคะแต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่มาจากหอจดหมายเหตุนะคะแต่ภาพถ่ายของเรามีจริงนะคะทีนี้ผู้ต้องหาเนี่ยแอบอ้างนะคะเพราะว่า ชื่อนะคะมันไม่ใช่ชื่อตามที่เขาอ้างที่บอกว่าเป็นหลวงวิจารณ์กับนางเง็กที่เป็นต้นตระกูลที่มอบสมบัติให้นะคะ การตรวจสอบของเราเราต้องมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นตระกูลนะคะภาพอันนั้นพออ่านมาแล้วเนี่ยเป็นตระกูลสิงหลกะนะคะซึ่งเจ้าของก็มายืนยันนะคะว่าไม่ใช่เป็นหลวงวิจารณ์กับนางเง็กนะคะแต่ว่าเป็น คุณหญิงบุญปั่นกับพญาราชมนตรีสิงหลกะนะคะอันนี้ต้องบอกว่าการที่เราจะศึกษาจะบอกว่าท่านรู้หรือเปล่าว่าเป็นภาพจริงหรือภาพปลอมนะคะเราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปดูตรงนั้นว่าภาพจริงหรือภาพปลอมแต่เราดูหลักฐานที่เขาเอาไปอ้างอิงนะคะว่า พูดจริงไหมภาพนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะคะ อยู่ๆคุณเอาภาพแบบอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วไปเขียนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่แล้วบิดเบือนต้องบอกว่าแก้ไขบิดเบือนโดยเฉพาะโลโก้ของสำนักหอจดหมายเหตุภาพถ่ายเราไม่เคยให้บริการนะคะภาพวาดนะคะแต่ว่าภาพของเราจะเป็นภาพถ่ายนะคะและส่วนมากจะเป็นภาพขาวดำที่ออกมาจากฟิล์มกระจกนะคะที่เป็นสมัยรัชกาลที่4ถึงรัชกาลที่7นะคะค่ะ
อันนี้เท่ากับว่าทางหอจดหมายเหตุเองก็คือเป็นหนึ่งในผู้เสียหายต้องมีการร้องทุกข์ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาด้วยไหมครับ
ค่ะตรงนี้รู้สึกว่าเราก็จะ แจ้งข้อหาไปแล้วนะคะว่าทำผิดพรบจดหมายเหตุพ.ศ. 2556 นะคะในมาตรา 17 กับ 22 เรื่องการแก้ไขดัดแปลงแล้วก็ปลอมแปลงนะคะ โอเคนะคะ
ครับคงพอเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบคุณมากนะครับมีอะไรไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมาก